นี่น้อง Endoy นะ ได้คนมงสำหรับ Miss Tiffany ปี 2000
เมื่อวันเสาร์ใช่ไหมเธอไปดูมานะคะที่
ใช่ ไปมา ไปร่วมงานมา
รอบ final นะคะที่พัทยานะคะโรงละครทิฟฟานี่นะคะที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ใครได้ชมนะถ่ายทอดสดนะโอ้สนุกสนานเชียร์กันวุ่นวายเชียร์กันแบบโอ้แบบว่ากระเทยแบบว่ามืดฟ้ามัวดินมารวมตัวกัน
ใช่ เชียร์มันมาก ใช่
นะคะก็
มีแต่ชายแท้ค่ะ
อะไรนะ
ในงานมีแต่ชายแท้ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ชายแท้เล็บเจล ชายแท้เล็บกอส
<chuckles>
นะคะ
<chuckles>
เขามีคอนเซปต์ใช่ไหมสำหรับปีนี้ก็คือ moving forward นะคะพุ่งทะยานสู่
อา วันใหม่
วันใหม่นะคะที่โรงละครทิฟฟานี่พัทยานะคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะเขาก็รอบ
ใช่
final มาทั้งหมดนะคะ10 34
34 คน แล้วก็ค่อย
เอา 34 คน
ๆคัดมาตอนแรก 34 ใช่ไหม เป็นรอบ 20 คน ก็มี 20 คน
อืม
ทีนี้น้องเคอิโงะที่เชียร์ไม่ได้เข้ารอบ 20 แล้วก็มารอบ
เออ
20 เนี่ยก็เป็นรอบ 10 รอบ 10 แล้วก็มาเหลือ
อืม
6 6 แล้วก็เหลือ
อืม
3 นี่สุดท้ายก็เหลือเป็น 3 คนนี้นี่ 3 คนนี้ก็
อืม 3คนนะคะที่เข้ารอบนะคะสุดท้ายก็มีน้อง Android ปิยพรนะคะปุพรนะคะอายุ29ปีเป็นคุณครูใช่ไหมมาจากจังหวัดลพบุรีนะคะแล้วก็
อา ครูสอนศิลปะ ใช่
บอกเลยเนาะรองอันดับหนึ่งนะคะก็ได้แก่น้องน้ำฟ้านะคะณพิชยานะคะพิมพ์ปรุนะคะคนนี้ก็ดีสวยมาก
ใช่ ซึ่งน้องมารอบ 2 แล้ว ตอนรอบนั้นน้องมาน้องก็ได้
กี่ปีมาแล้วนะรอบที่แล้ว
ปี 2019 ไหม หรือ 2022
สัก 2-3ปีที่แล้วนะคะก็เคยมา
2-3 ปีไม่กี่ปี ไม่กี่ปี
แล้วก็มาแก้มือใหม่นะคะแต่ว่าปีนี้ก็ได้รองอันดับหนึ่งนะคะสำหรับน้องน้ำฟ้านะคะแล้วก็รองอันดับ2ค่ะกับน้องเอมไอรดาเตชานุรักษ์นะคะนี่สวยๆทุกคนเลยเธอคือแบบว่าเนียนเนียนนีมากอ่ะ
อา อา สวยๆใช่ อืม
เขาคุณผู้ชมเขาจะทราบไหม
<chuckles>
ฉันก็ใช้ศัพท์เฉพาะ
พูดไปเรื่อย
<laughs> เขาจะทราบไหมเนียนนีเออก็คือแบบว่าดูคล้ายแบบดูเป็นผู้หญิงมาก
นี่ อา แล้วก็ จริง ๆ แล้วปีนี้ชอบอะไรอีกอย่างหนึ่ง คือชอบตอนอำลาตำแหน่ง
อืม
ของน้องปีใหม่ สรุดา ใช่ไหม
อันนี้คนที่กำลังสวมมงกุฎคือน้องปีใหม่นี่คือเป็น
สวมหมวกสวมมงคือ ปีที่แล้ว
ที่ทิฟฟานี่ปีที่แล้วมามอบตำแหน่งนะคะคืน
นี่ Tiffany คนที่ 25 ปี 2024 อา
อ่าชื่อน้องปีใหม่นะคะมอบมงกุฎนะคะ
ใช่ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่ ส่วนน้อง Endoy เนี่ย คนเนี้ยสวย ๆ เนี่ยที่ได้ปีนี้นะครับ ก็คือน้องอะ
อ่าคนที่มงนะคนที่มงเป็นเออสวยเนาะ
เป็นครูสอนวิชาศิลปะนะครับ
เฮ้ยสวยอ่ะสวยเลยอ่ะ
รับราชการครูอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ
อืมอืมอืม
เลยเป็น คุณครูสาวนะครับ แล้วก็คือคำถามรอบสุดท้ายเนี่ย เขาก็ถามว่า
อืม
มาดูว่า ให้เธอตอบดีกว่า เฮ้ย ไม่ทันแล้ว 5 นาที เดี๋ยวค่อยกลับมาตอบ แต่ว่าบอกก่อนว่าน้องอะ โอ๊ย มันรำคาญเมาท์มาก ไม่ค่อยติด เขาถามว่า
<laughs>
หากคุณสามารถส่งข้อความถึงรุ่นน้อง Tiffany ในอีก 10 ปีข้างหน้าโดยบรรจุไว้ในแคปซูลเวลา
เออ
เรื่องราวและบทเรียนใดที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุด ที่คุณอยากจะถ่ายทอด เพราะเหตุใด
อืม
อันนี้ก็เป็นคำถามแบบว่ารอบ
อืม
3 คนสุดท้ายนะครับ
อืม
สุดท้ายแล้วน้องก็ตอบว่า เมสเซจ ที่ เอนดอย จะส่ง อะไรอะ
ไมโครโฟนเนี่ยอ่ะ
อ๋อ ไม่มีภาพค่ะ ไม่มีภาพค่ะ
เอา
เราก็บอกว่า เมสเซจ ที่ เอนดอย จะส่งไปก็คือคำว่าพัฒนาค่ะ เพราะทุกการเริ่มต้นพวกเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ในทุกวัน แต่ถ้าเราขาดการพัฒนาเราจะไม่สามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นในวันข้างหน้า ถ้าทุกคนอยู่กับตัวเองพัฒนาตัวเอง เอนดอย คิดว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่วัน 1 วัน 2 วัน หรือ 3 วัน ถ้าเราพัฒนาเราก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ
The States Times Fresh ฮีลใจไทยแลนด์